สวัสดีค่ะ วันนี้จุ๋มจะพาพี่ๆนะคะ มาเก็บหม่อนดำออสตุรกีนะคะดำออสตุรกีนะคะ จุดเด่นคือเป็นสายพันธุ์ผลใหญ่นะคะ รูปทรงไม่ตายตัวนะคะ ที่สำคัญนะคะ ขนน้อยผิวมันวาวน่ากินมากๆเลยค่ะ อ่านะคะ ตัวนี้เป็นผลนะคะที่จุ๋มเพิ่งเก็บอ่าเมื่อกี้นะคะ แต่คลิปนี้จุ๋มถ่ายไว้ สองสาม วันแล้วแหละนะคะล็อตที่จุ๋มเก็บอ่าล็อตเนี้ยจุ๋มเอาไปถวายพระละนะคะ หม่อนดำออสตุรกีเนี่ยดกนะคะ จากต้นที่จุ๋มถ่ายเนี่ยมีอ่าเล็กบ้างใหญ่บ้างผสมกัน เพราะว่า ต้องยอมรับว่าจุ๋มไม่ได้บำรุงอะไรเขามากนะคะ แทบจะไม่ได้บำรุงเลยแหละนะคะ ทีนี้พอมีฝนมาเขาก็แตกตาออกมาพร้อมผลเลยนะคะ กระนั้นนะคะก็ยังมีผลใหญ่นะคะปนมาด้วยนะคะ ต่อให้เป็นผลเล็กขนาดก็เท่าหม่อนไทยกันแล้วนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากปลูกเชิงธุรกิจหรือปลูกไว้กินไว้ทานนะคะ สายพันธุ์นี้คือ the best นะคะหม่อนดำออสตุรกีเนี่ยเขาจะมีรสชาติ ถ้าติดแดงนิดนึงนะคะเขาจะมีรสชาติหวานนำและติดเปรี้ยวนิดๆนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าสุกงอมจนดำเนี่ยจะไม่ติดเปรี้ยวเลยนะคะ นี่นะคะ ขนาดต้นดำออสของจุ๋มนะคะ ก็คือ เมื่อก่อนนะจุ๋มทำเป็นทรงอุโมงค์นะคะจุ๋มก็เลยทำทรงแบบบานๆออกนะคะ แต่ตอนนี้จุ๋มไม่ทำละทรงอุโมงค์จุ๋มก็ตัดทำสาวแล้วให้เขาแตกกิ่งขึ้นไปนะคะหม่อนนะคะ ธรรมชาติของเขายิ่งอายุเยอะต้นใหญ่นะคะ การให้ผลยิ่งสมบูรณ์และรสชาติดี มากๆนะคะ หม่อนนี่เป็นอะไรที่ทนมากนะคะ ทนจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นบางส่วนนะคะ ที่จุ๋มเก็บนะคะ ยอมรับเลยว่าไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะคะ ต้นนี้อายุประมาณห้าปีนะคะ จุ๋มก็ตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆเลยนะคะ พอได้ผลเราก็มาเก็บนะคะ อ่า แลดูเหมือนแบบเลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆนะคะ แต่พอออกผลมาเราก็มาเก็บอะไรประมาณนี้นะคะ ปลูกหม่อนนะคะ อย่าปลูกแบบดูแลดีเกินไปนะคะ อดๆบ้างอยากๆบ้างนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเราดูแลดีเกินไปนะคะ ธรรมชาติของหม่อนเนี่ย เขาจะแทงยอดและขยายลำต้นอย่างเดียวเลยนะคะ จะไม่มีการเก็บสะสมอาหารนะคะ และเวลาที่เจอปัญหานะพี่ๆหลายท่านก็คืออยากได้ผล พอต้นโตแล้วอยากได้ผล แต่ว่าไม่ได้งดน้ำให้เขาเก็บสะสมอาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปริดใบนะคะ บังคับทำผลอะไรเงี้ย แตกตาออกมาถ้าเป็นหม่อนผลยาวส่วนมากเนี่ย อ่าจะมีแต่ยอดนะคะ จะไม่มีผลต่อให้มีผลออกมาด้วย สักพักเขาจะร่วงนะคะ แต่ถ้าเป็นดำออสตุรกีเนี่ยอ่าแตกตาออกมาเขาจะเอาผลมาด้วย แต่ถ้าไม่ได้เก็บสะสมอาหารเต็มที่ มันก็จะลูกเล็กไม่สมบูรณ์นะคะนี่นะคะ เราก็มากินโชว์กันเลยนะคะ บอกเลยว่าเต็มปากเต็มคำมากๆนะคะ อาการก็คือแบบเพิ่งตื่นเช้ามานะคะ ก็เลยพากันมาเก็บหม่อนนะคะ อาการก็จะประมาณนี้นะคะ ฟินบอกเลยคำเดียวว่าฟินฟินอร่อยอร่อยมาก ฟังจากเสียงอร่อยมากนะคะ เก็บกินแบบนี้บอกเลยว่าฟินมากๆนะคะ หม่อนเป็นอะไรที่ปลูกง่ายดูแลง่าย แล้วก็เหมาะกับประเทศไทยอย่างอ่าอย่างของเรามากๆเลย เพราะว่ามันชอบแดดนะคะ เป็นพืชชอบแดดนะคะ เวลาเราจะทำผลเนี่ย เวลางดน้ำทำผลก็ใช้ระยะเวลาในการงดน้ำงดน้ำไม่นานเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นพืชที่ไม่ต้องดูแลมากนะคะ เหมาะมากกับประเทศไทยของเราและแดดแบบนี้ต้องจัดเลยค่ะ อะไรที่เบอร์รี่เบอร์รี่เนี่ยเหมาะมากๆนะคะ อันนี้ก็แบบ ฟินๆนะคะ